สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวพิจิตรกับสาวสุรินทร์ครับผม มื้อนี้ก็มายามหนูคือเก่าครับ ยามกับบ่วงกับกับเหล็กครับ เมื่อคืนเอามาวางไว้ครับผม กับเหล็ก ย่านกับบ่วงบ่ติดครับผม ไปเบิ่งครับ ได้จักหางครับ เบิ่งครับ เบิ่งทางหนูครับ ผมดักไว้นี่ครับผม นี่ คือถืกบ่ โอ้โห ดักไว้ก็ยังเยอะอะ เฮ้ย ถืกพี่น้อง ถืก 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 โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย นี่ นี่ สุดยอดครับผม ไปหลังต่อไปครับ นี่ ผมจัดการมัน นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งอีกหลังต่อไปครับผม มาเบิ่งหลังหนูแผงหลังนี่ถืกก่อน เพราะว่าผมวางกับเหล็กไว้ มา โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ เป็นไง เมื่อวานผมวางกับเหล็กไว้ เอ้ย วางไอ้กับบ่วงไว้พี่น้องเบิ่ง บ่วงผมขาดเมื่อวานเนี่ย มันดึงออกไป นี่ ผมเลยวางกับเหล็ก นี่เด้ นี่ นี่ บ่วงผมครับนี่ <laughs> เรียบร้อย ตื่นเช้ามาผมวางกับเหล็กไว้ครับ สุดยอดครับผม นี่ฮูมัน เบิ่งครับ นี่ผมวางกับบ่วงไว้เมื่อวานตรงนี้ขาด ผมก็เลยเปลี่ยนมาวางกับเหล็กตรงนี้ เรียบร้อยครับนี่ หงายท้องบางงางครับ ดำเมี่ยมเลยนะ โอเคครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้สองตัวครับ สองแต้มครับมื้อนี้ กับเหล็กตัวหนึ่ง กับบ่วงตัวหนึ่งครับ นี่ สองตัว แต่ไซส์ใหญ่ครับมื้อนี้ ถือว่าโอเคอยู่ ใช้ได้อยู่มื้อนี้ ได้สองตัว แต่ว่าตัวใหญ่ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวพิจิตรกับสาวสุรินทร์ด้วยนะครับผม มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม มื้ออื่นก็ต้องถ่ายให้มากันใหม่เบิ่งเนาะ โอเคครับ ไปครับ บ๊ายบาย